สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บิ๊กเอ็มเปิดใจจุดเปลี่ยนชีวิตพระเอกสายมูจากมี ห้าพัน สู่ แปดหมื่น นักแสดงหนุ่มมากฝีมืออย่างบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์บุตรพรหมพระเอกสายบู๊ที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีแต่ว่ากว่าที่จะมาเป็นพระเอกหน้าคมมีผลงานมากมายก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะเริ่มต้นจากการเป็นพนักงานบริษัทมาก่อนเจ้าตัวเผยว่าจุดเปลี่ยนมาจากการเดินสายมูบูชาพระพิฆเนศโดยบิ๊กเอ็มกล่าวว่าก่อนจะเข้าวงการเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก่อนที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงผมทำงานบริษัทมาก่อนแล้วผมก็มีความจำเป็นที่จะต้องออกจากงานเพราะว่างานในวงการมันเริ่มเข้ามาเยอะแล้วตอนนั้นยังเป็นแค่นายแบบอยู่ก็เลยตัดสินใจแล้วตอนนั้นเป็นเดือนสุดท้ายที่ผมจะต้องทำงานเราก็เลยไปขอพระพิฆเนศที่ห้วยขวางไปแบบงงๆเลยตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเทพฮินดูคืออะไรตอนนั้นไปกินแล้วก็เลยลองแวะดูไปไหว้ตอนนั้นเงินเหลือติดในบัญชีอยู่ ห้าพัน อีกสักสี่วันจะถึงสิ้นเดือนแล้วทีนี้ผมไปเจอพระพิฆเนศองค์หนึ่งเป็นองค์เล็กๆองค์หนึ่งแล้วผมอยากได้มาบูชาราคาองค์ประมาณ สี่พัน นิดๆแต่คิดว่าถ้าบูชาไปต้องไม่มีเงินกินแน่นอนก็เดินวนอยู่ตรงนั้นประมาณ สองสาม รอบจนคนขายเขาก็บอกว่าเอาไปเถอะพอเลือกแล้วเนี่ยเอาไปบูชาเถอะก็เลยตัดสินใจลองเสี่ยงดูกำเงิน ห้าพัน จัดเลยบูชากลับมาแล้วมาไว้ที่บ้านหลังจากนั้นผมแคสงานโฆษณาแล้วก็ได้เลยตอนนั้นค่าตัว แปดหมื่น บาท
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ